อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะ
เป็นน้ำพริกไข่ปูตัวนี้จะขายชุดยังไงครับ
จะขายชุดละ200
ชุดละโอ้โหนะฮะ
เนื้อเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ
เนื้อเน้นๆเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อปูนะทุกคน
เป็นน้ำพริกปลาหมึกกระตอยอันนี้แนะนำเลยค่ะ จะเป็นปลาหมึกเป็นตัวๆแบบนี้เลย
ครับอันนี้เป็น
รับอะไรดีคะลูกค้าสั่งได้เลยจ้ะใหม่ๆร้อนๆจ้า
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube ที่นี้ผมก็อยู่ที่ร้าน แม่ทองปอนด์หลนปูม้าน้ำพริกไข่ปูนะครับ งาน ผู้หญิงทำมาหากิน จัดภายในห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 18 นะครับร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่เด็ดนะครับ นี่ฮะสโลแกนภายในงานนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะ
เป็นน้ำพริกไข่ปูตัวนี้จะขายชุดยังไงครับ
จะขายชุดละ200 อันนี้จะไม่มีไข่แดงเค็มผสม
ชุดละ 200
จะเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเลยค่ะ
ครับผมนี่นะฮะตัวนี้
อันนี้จะเป็นหล่นเนื้อปูม้าจะไม่ผสมเนื้อหมูค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็น
เป็นเนื้อปูล้วนค่ะ
หลุนเนื้อปูม้านะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ขายชุดยังไงครับเนี่ย
ชุดละ200ค่ะพร้อม
ชุดละ 200 บาทนะ
จัดผักพร้อมทานแบบนี้เลย
นะฮะจะมีชุดผักแบบนี้เลยนะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้หล่นเนื้อปูม้า
อ๋อนี่นะฮะปูม้าเนื้อปูม้านะครับโอ้ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ให้เนื้อ ปูม้าเยอะมากครับ
ไปได้ชิม
ชุดละ200 บาท
ร้อนเลยค่ะ
นี่นะฮะอ๋อตัวนี้คือให้ลูกค้าชิมได้ใช่ไหมครับ
ชิมได้ค่ะ
นะฮะนี่ฮะ
ชิมก่อนได้นะคะ
โอ้ครับผม น่ากินมากครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนั้นน้ำพริกปลาหมึกกระตอยค่ะ
ตัวนี้เป็นน้ำพริกปลาหมึก นะครับ
ปลาหมึกกระตอย
หมึกกระตอยนะครับครับผม นี่นะตัวนี้ขายยังไงครับกล่องยังไง
ติดแล้วค่ะ
ขีดละ 100 ค่ะ
ดับติดอ่ะ
ขีดละ100 บาทนะครับทุกคน
4 รอบแล้ววันนี้พี่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไรครับโอ้ฮะนี่ทีเด็ดเลย
อันนี้ปลาร้าสับทรงเครื่องค่ะ
เป็นปลาร้าสับทรงเครื่องนะครับ
ปลากระดีขาวล้วนเลย
ครับ โอ้นะฮะ ร้านนี้ก็ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดก็สั่ง
ในเพจได้ส่งได้ทุกออเดอร์เลย
ผ่านเพจ ส่งได้ทุกออเดอร์เลยนะครับครับผมขอเบอร์โทรร้านหน่อยครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะตามนี้เลย
นี่นะฮะ
เพจหลนปูม้าของอร่อยร้านแม่ทองปอน
ครับผมเพจก็ หลงปูม้าอร่อย เพจหลงปูม้าอร่อยร้านแม่ทองปอนด์นะครับ เบอร์โทรร้านก็ 097-039-4730 นะครับส่งทั่วประเทศเลยนะครับออนไลน์ฮะ
039 473 ค่ะ
ร้านนี้ก็จะมาขายที่งานนี้ตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่18เลยไหมครับขายทุกวันเลย
ใช่ค่ะวันที่ ใช่ค่ะ 7 ถึง
ครับ
18แล้วก็จะ
วันที่ 10 ถึง 16 นี้ที่งานครัวคุณต๋อยเซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกต
เว็บเจ็ดค่ะ
ครับผมจะเป็นงานครัวคุณต๋อยต่อ
จะแยก ใช่ค่ะ
ก็จะมีขาย2ที่เลย
ใช่ค่ะจะเป็นสาขาสองค่ะอยู่ที่นั่น
ครับ ครับผมแสดงว่าตัวนี้คือเป็นสาขาที่1ใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
สะดวกที่ไหนไปได้เลย
ครับผมนะฮะ โอ้นะฮะ
เนื้อเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ
เนื้อเน้นๆเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อปูนะครับทุกคน ลูกค้ารุมลูกค้าเยอะมากครับ
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้นะครับ
ขายยังไงคะ
ตักถ้วยต่อถ้วยค่ะร้อนทุกกระปุกค่ะลูกค้า
นี่นะฮะลูกค้านะครับทุกคน ร้อนๆทุกกระปุกเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นลูกค้าสั่งต่างจังหวัดนี่คือ
สั่งต่างจังหวัดจะมีรถแช่แข็งเก็บอุณหภูมิให้ค่ะ
ครับ
จะส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศแล้วลูกค้าเอาไปอุ่น อีกทีใช่ไหม
เอา ถ้าลูกค้าไปถึงถ้ายังไม่ทานนะเข้าช่องฟิตแนะนำมาเข้าช่องฟิตก่อนจะทานแง้มฝานิดนึงแล้วเข้าไมโครเวฟได้เลยรสชาติไม่เปลี่ยนอร่อยเหมือนเดิมแน่นอน
ครับผมฮะ ใครที่ไม่ได้มาที่งานนะครับอยากกินนะครับก็ต่างจังหวัดก็โทรสั่งผ่านเพจผ่านออนไลน์
สั่งได้เลยค่ะ
ส่งออนไลน์นะครับ ขายดีนะครับร้านนี้
แล้วอะไรสั่งได้แล้วจ้ะพี่ใหม่ๆร้อนๆจ้า
หลนปูนะครับ
เนื้อปูน้ำพริกไข่ปูปูล้วนปูม้าน้ำพริกไข่ปูปลาร้าสับปรุงเครื่องจ้า
ทำหม้อใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้ลงมาเยอะไหมครับกี่กิโลครับวันนี้
อันนี้กะละมังสามแล้วค่ะกะละมังสุดท้ายแล้วค่ะลูกค้า
อันนี้กะละมังที่เท่าไหร่นะ
กะละมังที่สามค่ะ
กะละมังที่3กะละมังสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะโอ้โห
เอา100กระปุกเนาะ
นี่ครับกะละมังใหญ่นะไม่น้อยนะครับทุกคนไม่เล็กนะครับ
แล้วอะไรสั่งได้เลยพี่
เนื้อปูม้านะครับ
สุดท้ายแล้วจ้าแวะก่อนได้จ้า
เนื้อปูม้านะแน่นๆเลยนะครับ
ชิมรสชาติก่อนได้
ก้อนแบบนี้เลยค่ะ
ครับโอ้ครับผม ร่วนเลยนะครับ
สองเมนูนั้นต้องใส่ชีสใส่ชีสแล้วรสชาติจะไหนจ้า
ถ้าในเพจจะ หลดปูม้าจะตกกิโลละ600ถ้าน้ำพริกไข่ปูกิโลละ700
ครับ เขาส่งถ้าสั่งผ่านเพจนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่แนะนำมาซื้อที่ร้านร้อนๆอร่อยเหมือน
ครับผม ถ้าเป็นร้านประจำจะขายอยู่ตรงไหนครับ
จะ pre-order ในเพจค่ะจะไม่มีหน้าร้านประจำ
เดี๋ยว อาจจะไม่มีหน้าร้านประจำนะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะออกตาม
ใช่ค่ะ งานอีเวนต์ค่ะใช่
งานอีเวนต์งานใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขายผ่านเพจนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คนทุกคนเลยไปไม่ถูก
เหมือนมีคนสั่งออเดอร์มาเราก็จะทำใหม่ๆ ไม่ทำสต็อกไว้ค่ะ
ครับแสดงว่าวันหนึ่งนี่ก็
ใช่ค่ะ
จะมีลูกค้าประจำจะมีลูกสั่งอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำส่งออเดอร์
ใช่ค่ะ
ให้ลูกค้าทุกวันใช่ไหมครับ
เฉพาะส่งต่อวันวันละ400 กิโลค่ะ ที่ส่งอยู่
โอ้อันนี้คือส่งทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันละ400 กิโล
จะมีคนทำอยู่ที่บ้านต่างหากอีกค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็งานอีเวนต์ต่างหาก
ครับผม นี่ฮะ
หลนปูม้าน้ำพริกไข่ปูจ้าแวะก่อนได้จ้า
ร้านแม่ทองปอน หลนปูม้านะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมเด็ดมากๆนะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำพริกปลาหมึกกระตอยอันนี้แนะนำเลยค่ะ จะเป็นปลาหมึกเป็นตัวๆแบบนี้เลย
นี่ครับอันนี้เป็นน้ำพริกปลาหมึกกระตอยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะส่ง ออนไลน์ค่ะ ส่งพวกแบบเน็ตไอดอลในออนไลน์อะค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับโอ้ครับผมไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
นี่ครับ ให้แบบเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับมีผักนะครับ เฮ้ยตัวนั้นแปลกๆอันนี้เป็นอะไรครับพี่
ขมิ้นขาวพี่
มิ้นค่ะ
เป็นขมิ้นขาวนะ
หาทานยากจ้ะ
อันนี้คือเราให้แบบไหนพี่
จะให้ไปกับใช่ครับ
ให้แบบเป็นลูกแบบนี้เลยนะ ฮะ
ทานกับหลนปูอร่อยมาก
โอ้ครับผมนะฮะ ผม
แวะก่อนได้พี่หลนปูน้ำพริกไข่ปูจ้า
ร้านนี้จะอยู่ โซนตรงที่เห็น ป้ายแฟชั่นไอแลนด์นะครับทุกคนตอนนี้ ก็มีส่งต่างจังหวัดลูกค้าก็ สามารถโทรมาสั่ง ซื้อได้นะครับหรือว่าไปติดตามทางเพจร้านเขาได้นะครับ
ปูจ้าน้ำพริกไข่ปูจ้า ครับน้องแข็งแข็ง
น้ำพริกนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ น้ำพริกนะครับตัวนี้เป็นน้ำพริกตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่นะฮะ
อันนี้จะเป็น size mini
ครับของเด็ดของอร่อยนะฮะจากครัวคุณต๋อยนะครับ
การันตี2รายการเลย
ครับผมก็ทั้งครัวคุณต๋อยแล้วก็ผู้หญิงทำมาหากินใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม นี่นะลูกค้าชิมได้ครับ
เอาแตงจิ้มชิมได้เลยค่ะพี่ แต่ค่อยๆจิ้มนะ
ครับผม
อันนี้กระปุกเท่าไหร่ 100 เดียวค่ะ
ซื้อไปไม่
ลูกค้า
จะรสจัด
ผิดหวังพี่อร่อย
ชิมได้นะครับ
มากพี่ชิมได้
ค่ะเนื้อเยอะ
ทานเปล่าๆรสจัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูทำรสจัด
นี่คือรสจัดใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าทานมาเปล่าจะรสจัด แต่ถ้าไปจ้ำกับข้าวเหนียวคลุกกับข้าวสวยร้อนๆกินคั่วไข่เจียวจะพอดี
ครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวย
ค่ะ
กับไข่ทอดไข่เจียวไข่ดาวได้หมด
ได้เลย
<laughs> ครับผม ร้านแม่ทองปอนด์หลนปูม้านะครับ ก็ใครที่อยากสั่งออนไลน์นะครับ ก็โทรมาติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็ติดต่อทางเพจทางร้านได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม